สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะมาทำขนมกุยช่ายนึ่งนะคะ เนี่ยคุณยายมีใบกุยช่าย เพื่อนเขาซื้อมาให้เขาอยากกิน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ผสมเกลือค่ะ ใส่เกลือ1ช้อนโต๊ะ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ อันนี้เบกกิ้งโซดาค่ะ1ช้อนโต๊ะ พริกไทย1ช้อนโต๊ะ ทำกินเองค่ะ คุณยายก็ทำไปเรื่อยๆนี่แหละ อยากกินอันไหนก็ทำเอา อันนี้น้ำมันนะคะ คุณยายมีน้ำมัน canola oil ค่ะ อยากกินก็ทำ ขยำให้นิ่ม นี่นิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะมากรอง บีบกรองน้ำนะคะ ตอนที่ยังไม่ขยำนี้เยอะแยะเลย พอเขานิ่มเขาได้นิดเดียวเอง ยายมากรอง ให้มัน น้ำออก เยอะๆจะได้ไม่เละ เดี๋ยวพักไว้ก่อน แป้งข้าวเจ้า แป้งมันค่ะ เกลือ1ช้อนชา น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำร้อน คนเลย น้ำร้อนจัดเลยค่ะ นี่ เทให้หมด เนี่ยคุณยายไม่ค่อยจะทำอะไรที่แบบ กวนๆคนๆนานๆหรือว่า ชอบทำอยู่นะแต่ว่าไม่ชอบอย่างนวดแป้งอะไรเงี้ย มันปวดบ่า หาเก้าอี้ยืนสูงๆก่อน แค่นี้ก็ปวดมากแล้วบ่าเนี่ย ออกแรง ยากจังเลยเนี่ย เขากึ่งสุกกึ่งดิบนะเนี่ยใส่แป้งน้ำร้อนเข้าไป กะละมังพลาสติกดิ้นไปดิ้นมาอยู่นะ มันเย็นผสมเข้าไป เดี๋ยวต่อไปก็จะเอามือขยำละถ้ามันเย็นลง ยังร้อนอยู่เลยเนี่ย อากาศนิวซีแลนด์ร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้ ฝนตกอากาศร้อน เนี่ยขณะทำขนมตอนนี้นะช่วงบ่ายโมงเหงื่อไหลพลักๆเลยนะ อากาศร้อน ที่นิวซีแลนด์ ช่วงเดือนธันวาค่ะ ใกล้จะคริสต์มาสแล้วเพื่อนๆคุณยายจะลองตีเอานะคะ ตีกับเครื่อง ไม่ไหวจริงๆ ปวดบ่า ทำไม่ได้จริงๆเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นไหมเนี่ยแต่ว่าคุณยายจะลองดูนะคะ เนี่ยคือแป้งเขาเป็นก้อนน่ะ ทีนี้ต้องมา ขยำให้แตก คุณยายขยำไม่ได้เลย แป้งมันพอเขาโดนน้ำร้อนเขาก็เป็นก้อน จะได้กินไหมเนาะ จะสำเร็จไหมเนาะเพื่อนๆช่วยลุ้น ลุ้นลุ้นนะ ช่วยคุณยายลุ้นหน่อย แป้งยังเป็นก้อนอยู่เลย เดี๋ยวลองดู มาใส่กุยช่าย ต้องขยำอีกไหมเนี่ย มือคุณยายไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวขยำสักหน่อยใส่ถุงมืออีก แป้งยังเป็นก้อน คิดว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวคุณยายจะมาเทใส่ ถาดนึ่ง ครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยที่คุณยายทำไม่เคยทำเลยค่ะ ลองดู ร้อนก็ร้อนวันนี้ มีสองถาด เอาลืมทาน้ำมันข้างล่าง ไม่ใช่มันติดเหรอเพื่อนๆทีนี้ โอ้ยเนาะ ยายลืม เนี่ยลืมทาน้ำมัน นึ่งถาดเล็กไปก่อนเพราะว่า ถาดใหญ่นี้ต้องล้างทาน้ำมันใหม่คุณยายกลัวมันติด เทจากถาดนี้แหละค่ะ ใส่ <laughs> โอ้ ที่ลืม แล้วคุณยายจะเอาไปนึ่ง แล้วเรามาดูกันตอนสุกแล้วนะคะ ต่อไปคุณยายมาทำน้ำจิ้มนะคะ ใส่น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย เกลือป่น ซีอิ๊วดำ ชิมดูค่ะ น้ำจิ้มกุ้ยช่าย ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสักหน่อย อันนี้ซีอิ๊วหวานอุ้ย จับผิดดูสิ จับผิด ซีอิ๊วหวาน ผิดไปโดน น้ำซอส ปรุงรส โอเคค่ะ ปิดไฟแล้วคุณยายปล่อยให้ น้ำเย็นก่อนแล้วค่อยใส่ นี่คุณยายจะไปหั่นพริก จะไปหั่นพริกแดงไว้ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้คุณยาย ขนม กุยช่ายเย็นแล้วนะคะจากคุณยายนึ่ง เย็นแล้วเดี๋ยวคุณยายจะมาตัด ปกติคุณยายจะเห็นเขาทอดนะ คือตัดแล้วก็เอาไปทอดแต่ไม่มีเวลาแล้วค่ะหมดเวลาละเย็นแล้วเตรียมตัวไปทำงานพรุ่งนี้ ก็เอาแค่นึ่งนี่แหละ งามมากเลยค่ะ เย็นมากเลยค่ะเพื่อนๆไม่มีเวลาทอด เอาไปที่ทำงานพรุ่งนี้ เดี๋ยวคุณยายไปเอาน้ำจิ้ม เดี๋ยวคุณยายจะมาชิมดูนะคะ คุณยายเอาชิ้นเล็กๆ จิ้มน้ำจิ้ม เสียดายไม่ได้ทอด อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ขออีกชิ้น แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ